อ่ะพบกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกับป้านะคะ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารเกาหลีเกาใจ อยู่ในตัวเมืองอยุธยาตรงนี้เอง เลยเจดีนักเลงไปนิดนึงนะคะ อีกประมาณสักห้านาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า มีอะไรให้เราทานบ้าง แล้วก็อะไรราคาอะไรยังไง พบกันนะคะ ไปค่ะ ไฟเขียวละ ไปกัน
อ้าวมาแล้วนะคะ ก็เลยจากเจดีย์นักเลงมาไม่มากนะคะ เราก็จะเจอนี่เลย ร้านจะอยู่ติดถนนนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าตึกแถวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก็จะจอดตามหน้าร้านเลยแล้วกันเนาะร้านก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นประมาณสองคูหาเนาะร้านเล็กๆแต่น่ารักแล้วก็อ่ะก็ไปสำรวจกันนะคะว่าเราจะนั่งตรงไหน แต่วันนี้เรากินปิ้งย่างจำเป็นต้องนั่งข้างนอกนะคะ ร้อนหน่อยแต่ก็ได้บรรยากาศแล้วก็ได้ feel ประมาณปิ้งย่างอย่างนั้นแหละ ที่นี่จะมีเครื่องดื่มโซจูเหล้าปั่นนั่นนู่นนี่ให้สั่งแต่ว่าวันนี้เรามาประมาณบ่ายสามเนาะก็อย่างที่ว่าแหละค่ะมาลองชิมดูนี่นะคะหน้าร้านจะเป็นแบบนี้กลางคืนบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราจะมาเสนอในมุมมองของเราว่าเออถ้าเรามาตอนบ่ายสามบ่ายสี่ช่วงแบบที่เราอยากทานข้าวเย็นเงี้ยอ่ะเรามานั่งชิลๆถามว่าชิลไหมก็เหงื่อตกเหงื่อแตกกันไปตามระเบียบแต่ว่าข้างในมีห้องแอร์นะคะสามารถเข้าไปนั่งแอร์ได้ถ้าเราสั่งแบบเอ่อพวกที่เป็นแบบอ่าแซลมอนดองหรือเป็นข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ปิ้งย่างนะคะนี่ค่ะที่เด่นที่สุดก็คือเฮียแจ็คของเรานี่เองเรามีเฮียแจ็คเป็นของตัวเองนะที่นี่นี่เลยมาแล้ววันนี้เราเลือกแบบทานคนเดียวนะคะไม่เป็นเซตก็คือเป็นจานแบบนี้จะเป็นละจานเล็กปุ๊กปิ๊กก็จะอยู่ที่ตกประมาณเก้าสิบแปดบาทผักเจ็ดสิบเก้าบาทแต่เครื่องเคียงบอกเลยว่าไม่อั้นนี่ที่เราเห็นนี่คือไม่อั้นยกเว้นผักนะคะน้ำจิ้มเติมได้ตลอดเครื่องเคียงเติมได้ตลอดและที่สำคัญคือไม่น่าเชื่อว่ากิมจิที่นี่จะแตกต่างคือปกติป้าจะเป็นคนไม่ทานกิมจิเลยเพราะไม่ชอบแต่ของที่นี่เปรี้ยวแบบอร่อยๆเราสั่งหมูสามชั้นเป็นสองชิ้นเป็นสองจานนะคะเป็นซอสกุโบกิแล้วก็เป็นแบบ original พอแล้วแค่นี้คิดว่าตัวเองกินน่าจะพอดีเพราะว่าเราจะไม่เอาจนแน่นจนเกินไปนะเอาแบบเพราะว่าเครื่องเคียงเขาเยอะเราจะมีผักมีต่างๆให้เราเลือกเนาะก็อุปกรณ์ก็จะเป็นแนวสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะเกาหลีเกาใจก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะก็อย่างที่บอกค่ะผักก็จะเป็นถ้วยเล็กมานะคะเป็นเจ็ดสิบเก้าบาทคือถ้าเกิดเราไม่พอเราก็สามารถสั่งเพิ่มได้ส่วนเครื่องเคียงต่างๆที่ที่เราโชว์เมื่อกี้ก็คือสามารถเรียกน้องพนักงานมาสั่งได้ไม่อั้นตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกันพอดีน้องเดินมาบอกพนักงานที่นี่ดูแลดีน่ารักมากแล้วก็เอ่อแนะนำอ่าอาหารแนะนำนู่นนี่นั่นสัญญาว่ารอบหน้าเราจะไปทานกุ้งดองแซลมอนดองของสาหร่ายเพราะว่าจริงๆอยากทานแหละแต่คิดว่าไม่ไหวนี่แล้วก็นี่เลยจ้ะมาเรามาคุยกันว่ากินอะไรอะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นนี่เล นี่ เราก็จะเน้นสามชั้น จะเป็นอันนี้จะเป็น original ส่วนอันนี้จะเป็นเป็นซอสของบูติกของทางร้านนะ เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีแล้วกันนะคะ อ่าดูกัน อันนี้ก็จะเป็น สามชั้นอย่างนี้เลย
เกตดูนะคะที่นี่เขาจะเปิดเพลงเกาหลีตลอดทั้งวันก็คือจะเป็นเพลงที่เราจะคุ้นชินคุ้นได้ยินกันบ่อยๆนะคะสำหรับป้าก็จะมัวมันกับการปิ้งย่างไปแบบคือตัดไปปิ้งไปย่างไปทานไปก็ข้างนอกก็ถ้าไปช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นก็จะร้อนหน่อยนะคะเพราะช่วงนี้อากาศบ้านเราร้อนเนาะก็อย่างที่บอกแหละค่ะทุกๆอย่างโอเคหมดรสชาติดีราคาดีขนาดปริมาณคือเหมาะสมเป็นอะไรที่ถ้าเราไปทานคนเดียวแนะนำไปทานเถอะค่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งล้างกระทะที่บ้านเนาะเอาตรงๆคือมันสะดวกอะนี่
ว้าวว้าว แล้วก็ สามชั้นจุกๆ
ไหมมาลองกันเดี๋ยวอ้วนค่อยไปลดน้ำหนักทีหลังวันนี้เรามากินสามชั้นกันก่อนและที่สำคัญเฮียแจ็คไม่ไปไหนเลยนะคะเฮียแจ็คจะยืนเฝ้าเราตลอดเลยยืนอยู่อย่างนี้นะคะอยู่จนตั้งแต่เลิกจนจบสำหรับผักก็คืออย่าลืมนะคะสดกรอบและสั่งใหม่ได้เรื่อยๆนี่เลยอันนี้ไปกับป้าวันนี้ก็บอกเลยว่าในอยุธยายังมีอีกหลายร้านที่เราไปตามเก็บอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับทานคนเดียวปิ้งย่างสไตล์เกาหลีน้ำจิ้มดีเครื่องเคียงดีพนักงานดี ที่สำคัญก็คือราคาก็ดีด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะและรอบหน้าวันหน้าอ้อที่สำคัญคือเจ้าของร้านใจดีแจกการ์ดด้วยนะคะให้การ์ดอันนี้มาคือเป็นการ์ดเอ่อของเฮียแจ็คแล้วก็ก็เซเว่นนะคะสำหรับใครที่สะสมก็นี่เลยแน่นอนประทับใจถูกใจชอบใจค่ะแล้วแวะมากันนะคะที่เต็นท์แดงอยุธยาค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า